ขอเสียงปรบมือให้กับนายณภัทรด้วยฮะ ว้าว และทุกคนครับขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงทุกท่านบนเวทีครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องมานะแมนของเรานะครับ และในโอกาสนี้ต้องเชิญเพิ่มเติมนะฮะโปรดิวเซอร์และผู้กำกับขึ้นมาร่วมพูดคุยกันด้วยครับ ขอเชิญพี่ยอดเลิกชัยนะครับ และคุณต้อมปิยพันธ์ฮะขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับ สวัสดีครับ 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 เชิญเลยฮะ เชิญเลยฮะ เพลงอย่าเพิ่งหยุดได้ไหมฮะ เพลงมาฮะ เพลงมาเต้นรอ เต้นรอระหว่างจัด นี่ไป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  สวัสดีครับ พี่ยอดพี่ต้อมสวัสดีทุกคนฮะ
สวัสดีครับ
อันดับแรกก่อนเลยมาแล้วพร้อมหน้าพร้อมตากันแบบนี้ เดี๋ยวให้แนะนำตัวกันสั้นๆ แล้วก็แนะนำ character ของตัวเอง เอาแบบไม่ spoil เอาแบบพอเล่าได้ ดีไหมฮะ ดีไหมฮะ โอเคไหมฮะ เริ่มเลยครับ
สวัสดีครับก่อนแล้วกันลูกไปลูกไป
สวัสดีค่ะ ออมเล็ตนะคะ รับบทเป็นมานีเป็นน้องสาวพี่นายณภัทรหรือว่าพี่มานะนั่นเองค่ะ
ครับผม สวัสดีครับนุ้ยเชิญยิ้มนะครับ รับบทเป็นณนงนะฮะดูแลน้องๆ แล้วก็ขายอาหารตามสั่งอยู่ในนั้นด้วยนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ ผมกัตชิงกงครับ รับบทเป็นหน่องนะฮะหน่องน้องพี่นงบ้านเดิมอยู่ชัยนาทย้ายจากชัยนาทไปอยู่เมืองนนท์ใกล้บ้านหนองนวลนันท์เมียชื่อน้อยอยู่ซอยสนิทติดกับบ้านพี่นิมครับ
นี่อาไทยอาไทยเบากว่ากัดไม่ได้แล้ว นะเบาไม่ได้แล้วนะ
แล้วผมชื่อเฉินฉอชิงมันจะพูดยังไงไม่มีเลยเนี่ย
ลองดู
สวัสดีครับ ผมอาไทยครับ
ฮะ
ยัง
ยังเหรอ
ในเรื่องชื่อเฉินครับ
ครับ
เป็นเพื่อนมานะ จบ
โอเคไม่กดดันคนต่อไป
สวัสดีค่ะจ๊ะนงผณีค่ะ ในเรื่องชื่อว่าจอยนะคะ เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ทำงานแล้วก็เพื่อผู้ชายค่ะ
นี่ไงมันมาจาก inner
ใช่ค่ะ
ต่อเลยฮะ
ครับผมนายณภัทรครับรับบทนายมานะครับผม
วิว
เสียงมันหล่อมากเลย
ฮะเราทำไงดีฮะ
สวัสดีครับผมโอ๊ตปราโมทย์ครับ รับบทเป็นเผือกครับ บทบาทคือเป็นหนามชีวิตของนายมานะ คือนายณภัทรนั่นเองครับ ขอบคุณมากครับ เสียงอยากเสียงเท่ปะ
พุ่มกับโปรดิวเซอร์ร่วมแนะนำตัวไหมฮะ <laughs> ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วเริ่มต้นพูดคุยกันเลยดีกว่านะฮะเริ่มต้นจากพี่ยอชก่อน
ครับ
อยากรู้ครับพี่ยอช
ครับ
มานะแมนมันมีที่มาที่ไปจุดเริ่มต้นมันมายังไงฮะพี่ยอช
ก็จริงๆเราสังเกตผู้คนว่าบางคนหลายคนเหมือนชีวิตสู้กลับ ปัญหาเช้าอย่างกลางวันอย่างเย็นมาสองอย่างกลางคืนยังไม่หยุดอะไรเงี้ยปัญหามันเยอะเลยสงสัยว่าเอ๊ะเราไปทำกรรมอะไรไว้บางทีใช่ป่ะ แล้วพอไปถามหลายๆคนดีๆว่าเอ๊ะหรือว่าจริงๆมึงทำกรรมไว้จริงๆวะ
เออ
บางทีบางคนน่ะ เหมือนเราไม่ได้ทำอะไรแต่ทำไมมีภาระเยอะนะแต่ความจริงอะเราอาจจะทำอะไรกับใครบางคนไว้ในเรื่องนั้นนะครับในเรื่องนี้มานะเป็นแบบนั้นเขาทำอะไรกับใครบางคนไว้และใครบางคนคนนั้นมันเอา
ฮะ
สิ่งปัญหากลับมาทวงคืน
สะท้อนปัญหาสังคมนิดนึงด้วยเหมือนแบบชีวิตสู้แล้วแต่อะไรฮะ
ใช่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  ใช่
ชีวิตมันสู้กลับ
สู้กลับอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นก็ต้องสู้กันไปสู้กันต่อไปก็เลย
สู้ไปเรื่อย
สู้กันไปเรื่อยๆนะฮะ ก็เลยเป็นที่มาที่ไปของภาพยนตร์เรื่องนี้
ๆใช่ คือบางทีเราแก้ปัญหาจนขำอ่ะเอ้ยเช้ามาอย่างเย็นมาอย่างกลางคืนมาอีกอย่างอะไรเงี้ยจนเราหัวเราะครับมานะเป็นอย่างนั้นครับ
อ๋อคือจากเครียดๆอยู่เอาวะเอาก็เอาในเมื่อมันสุมเข้ามาขนาดนี้ขำไปเลยแล้วกันนะฮะเพราะฉะนั้นความขำความฮาทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นในภาพยนตร์เรื่องนี้นะฮะผู้กำกับบ้างครับพี่ต้อมมาร่วมงานกับทีมนักแสดงทุกๆคนที่อยู่ตรงนี้ตัวพ่อตัวแม่ในวงการบันเทิงหมดเลยพี่ต้อม เป็นไงบ้างฮะ
ผมต้องบอกก่อนนะว่าผมไปผ่าไซนัสมาครับ
ครับ
ต้องใส่หน้ากากก่อน
ฮะพี่
ครับ ก็
ออกตัว
เอาฮะ
กลัวเรากลัวไง
<laughs>
ใช่
ผ่าไซนัสมา
ครับก็
ใช่เหมือนเขารู้ความในใจของดีเจนุ้ยว่าในหัวคือจะถามว่าพี่เป็นอะไรหรือเปล่าฮะ
ครับ
พี่เขาออกตัวแล้วได้ครับพี่อาการเป็นไงบ้างฮะพี่ต้อม
ก็โอเคฮะ
ดีแล้ว
ดีนะฮะ
ฮะไม่อาการก่อนที่จะเป็นนะฮะเป็นยังไง
ไม่ โอ้ถามเป็นหมอเลยจะบ้าหรือไง
พี่ต้อมฮะ
ครับ
มาร่วมงานกับน้องๆที่อยู่ที่นี่เป็นไงบ้างฮะ
ก็ เป็น เนี่ยผมมาฝึกงานกับบริษัทอวิสมาสองสามเรื่องแล้วฮะแล้วก็เจอพวกพี่โอ๊ตเจอพวกนักแสดงที่ตลกมาอยู่แล้วแต่ว่าคราวเนี้ยมาเจอนายณภัทรปุ๊บเนี่ย
ฮะ
อันแรกเลยที่หนักใจฮะคือต้องทำให้เขาไม่หล่อ ต้องลดความหล่อเขาลงครับเพราะว่า
ซึ่ง กดความหล่อเขาลงยากมาก
ยากฮะยากครับถ้าเกิดดูในหนังปุ๊บเนี่ยจะกดยากมาก
ฮะ
แล้วก็ อย่างหนึ่งคือเขาต้องฝึก พวก action ด้วยฮะ
อ๋อ
ก็เลยยากหน่อย
ฮะ
นะฮะแล้วก็ส่วน acting เขาหรือว่า รายเรื่องพวกเนี้ย ให้แค่ balance กับพวก the แก๊งให้ได้ฮะ
อ่า
แล้วส่วนพวกแบบว่า พี่โอ๊ตเนี่ยตอนนี้ต้องคุมพวกแบบว่าดราม่ากับความแค้นเขาไว้ฮะ
อ๋อ
ไม่ให้เกินเลยมากเพราะว่า ถ้าเกินเลยมากปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นแบบหนังอีกเรื่องประเภทหนึ่งฮะพี่โอ๊ตก็จะคุมดีคุมแบบว่า แค้นแค้นหมายถึงว่าแค้นตั้งแต่ตอนเด็ก และแค้นแค่ไหนต้องดูในหนังครับ
อ่า ต้องไปดูต้องไปดูและคนอื่นๆล่ะครับทีมนั้นก็เรียกว่าไม่ธรรมดาเลยจริงๆพี่ต้อม
ครับ อ่า จ๊ะเนี่ยฮะจ๊ะต้องบอกว่า คนจะคิดว่าเอ๊ะเขามาเป็นนางเอกหรือเปล่า เป็นนางเอกครับ
ฮะ
ตกใจ
นางเอกครับ
อันนี้มาจากพี่ต้อมเอง
อ๋อ
หนูเป็นอะไรนะคะพี่ต้อม
นางเอกฮะ
ฮะ
นางเอกครับ
คือเมื่อกี้อยู่ข้างบนอ่ะจ๊ะมันจะถามพี่สรุปหนูเป็นนางเอกจริงๆใช่ไหม
เออ
จ๊ะมึงเป็น
หนูใช่ไหม
นางเอก
โอ้ถ้าหลุดจากหนูน่าจะเป็นแม่ตั๊กแล้วล่ะบอกตรง
นางเอกครับ ครับ ก็ ของจ้าเองเนี่ยก็มีความเฮฮา ในฉากของเขาแต่ว่าถ้าเกิดดูจริงๆในเรื่องปุ๊บเนี่ยเขาเป็นคนเดินเรื่องและนำพา
ฮะฮะ
ครับครับ อย่างพวกเดอะแก๊งอาไทยพี่นุ้ย กัฟแล้วก็
กัส ออมเล็ต
ออมเล็ตพวกเนี่ยอันเนี้ยต้องควบคุมเขาเป็นทีมฮะแล้วก็ ความน่ารักความที่มันครอบครัว มิตรภาพครับ
นะครับและทั้งหมดทั้งมวลตัวนี้ก็คือความสนุกที่แฟนๆจะได้รับชมอย่างแน่นอน
ใช่ ใช่ครับ
นะฮะนะครับเอาล่ะมาถึงพระเอกของเราบ้างนายณภัทรของเรา
ครับ
ครับผม
ครั้งนี้พี่ต้องบอกแล้วว่ามีแอคชั่นด้วย
ใช่
แล้วก็แน่นอนว่าทุกคนรู้ว่านี่คือ comedy ด้วย
ใช่ใช่
มันยากมันง่ายยังไงฮะนาย
มันคือมันสนุกมันสนุกมากกว่าแล้วมันท้าทายแล้วก็รู้สึกว่าเชื่อใจพี่ต้อมพี่ยอดแล้วก็พี่ๆทีมนักแสดงทุกคนเลยอย่างเงี้ยสิ่งที่ผมต้องฝึกเนี่ยคือสมองก่อน
เออ
เอามุกเอาอะไรให้ทันเขาก่อนไม่งั้นเดี๋ยวผม dead air อยู่ในซีนซึ่งจริงๆมันแบบพี่ต้อมตอนแรกก็กังวลเนาะโหพี่ดูแต่ละคนนี่
ในกองเป็นยังไงในกองเป็นยังไงแต่ละคนเขามายิงมุกใส่เราไหม
สวยสวย โอ้ยไม่ใช่แค่ตอนที่ไม่ถ่ายนะตอนถ่ายเนี่ยทุกคนยิงเป็นตับเลย
อ่า
เหมือนเตรียม M16 แล้วลูกเต็มแม็กของตัวเองมา
ไม่มีใครอยู่นิ่ง
ไม่มีใครอยู่นิ่ง
ทุกคนพร้อมที่จะป้อนอะไรใส่เราตลอดเวลา
ใช่ใช่แล้วบางครั้งตลกเนี่ยมันไม่ได้ตลกแค่เหมือนการคุยกันธรรมดาอย่างผมกับพี่โอเนี่ย
อ๋อ
ตลกบนสลิงที่อยู่ความสูงประมาณตึก3ชั้นอย่างเงี้ย
อ๋อ
และมีใบมีดคมกริบรอพวกเราอยู่
รออยู่ก็ยังขำได้
ใช่ ก็ยังขำได้
อยู่บนนั้น
ใช่
นี่เห็นไหมล่ะเป็น inner ไม่ว่าจะเจออะไรก็แล้วแต่มีแต่ความขำอยู่ในนั้น
ใช่แล้วก็อย่างซีนที่เราเข้ากันทั้งหมดเนี่ย พี่นุ้ยก็คือขับรถอย่างกับโตเกียวดริฟต์
นี่
ใช่ แล้วก็ แอร์ก็เสียนะพี่เนาะเนาะเออตอนนั้นก็ยังขำเลยขนาดแอร์เสียยังขำเลย
แอร์เสียแอร์เสียคือเรื่องจริง
ใช่ เรื่องจริง
ที่จะบอกกับทางโปรดิวเซอร์กับผู้จัด
หรือพี่
ผู้กำกับ
Complain
บอกอะไร ยังไงครับพี่ยอดพี่ยอดต้องเคลียร์เรื่องนี้นะฮะเพราะว่า
ขอโทษ
นักแสดงบ่นกลางตรงนี้แล้วนะฮะพี่
แอร์เสีย
แอร์เสีย
ประทานอภัยครับ
ไม่หรอกมันเป็นการถ่ายหนังขึ้นรถลีกแล้วก็สนุกสนานกันแล้วแบบมุกที่พวกพี่เขาเตรียมมามันไม่ได้อยู่ในบทเลยมันทะลุประหลอดหมดเลยเพราะฉะนั้นในฉากแต่ละฉากเนี่ยมันจะไม่ใช่แค่แบบ เป็นมุกที่แบบเราเตรียมกันมาแต่มันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นแล้วขนาดผมยังขำแล้วผมก็ถามพี่ต้อมพี่ผมจะ ไม่ขำได้ยังไงเขาบอกว่าเป็นคนธรรมดาเลยพี่เชื่อว่าใครไปยืนอยู่ตรงนั้นนะก็ไม่ขำไม่ได้หรอกเพราะฉะนั้นขำไปเลยใช่พี่ต้อมก็ออกมาเป็นแบบแนวที่เขาชอบต้องการพอดีอย่างเงี้ย
และ action ล่ะ
ครับ
เป็นไงบ้างฮะ
ก็มีคือในเรื่องจริงๆเรารับบทเป็นสตันท์แมนด้วยครับเพราะว่าต้อง ทำมาหากินตลอดที่บ้านมีภาระเยอะนะชีวิตเลยต้องมีความมุ่งมั่นนะ
ฮะ
แล้วก็มีการโหนสลิงมีฉากแอคชั่นมีสู้กับพี่โอ๊ตซึ่งทั้งชีวิตผมเนี่ยไม่เคยโดนใครจับทุ่มกับกำแพงได้เลย
แต่ว่าเรื่องนี้
เขาคนแรก
นี่ไง
ใช่
ผมยกนายณภัทรทั้งตัว
แล้วทุ่ม
ด้วยกำลังที่ผมมี กลับบ้านไปพี่นุ้ย
เป็นไงฮะ
เล็บกูฉีกไปครึ่งหนึ่ง
เล่นจริงจัง
โอ้โหมันคือมันเล่นกันจริงมากแล้วก็มันเป็นซีนแอคชั่นที่เราอยากให้ได้อารมณ์ของแอคชั่นจริงก็เลย
อ่าใช่
บอกพี่ยอดกับพี่ต้อมว่าอยากเล่นเองอยากสองคนอยากเล่นกันเองแล้วพอเล่นน่ะมันเกิดอุบัติเหตุได้อะไรเงี้ยแต่ว่าตอนที่มันเกิดอุบัติเหตุเราไม่รู้ตัว
อืม
จนผมกลับไปบ้านผมว่าอาบน้ำแสบตีนอย่างเลยวะก้มไปมองเล็บหายไปครึ่งหนึ่ง
หายไปครึ่งหนึ่งแต่ด้วยสถานการณ์ของเรื่องนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นมันตลกพอเห็นเล็บที่ขาดไปครึ่งหนึ่งเป็นไง
ตลก จะบ้า ถ่ายรูปไปเลยถ่ายรูปส่งนายณภัทรเลย
ผมก็แบบชิบหายแล้วพี่ผมทำแน่เลยขอโทษขอโทษจริง
ที่ถ่ายไปไม่ได้อะไรนะแค่ถ่ายแล้วก็นายติดอยู่ทีนึงนะ
เดี๋ยวรอก่อน
เก็บไว้เป็นบุญคุณ เก็บเป็นบุญคุณ
แต่ที่คุณทำแบบนี้กับนายเพราะว่าได้ยินมาว่าคุณเป็นคนพูดว่าพระเอกเรื่องนี้จริงๆไม่ใช่นาย
ครับ คือผม
แต่เป็นคุณจริงไหม
พี่ไม่เห็นโปสเตอร์เหรอโปสเตอร์นายอยู่ข้างล่าง
ยังไง นี่
ผมมาอยู่ข้างบน
นี่
เห็นไหม
นี่ไง
พระเอกถ้าเป็นพระเอกพระเอกต้องยืนตัวโกงมันต้องนั่ง อันนี้พระเอกไม่ใช่พระเอกอยู่ข้างบน
ก็ไม่ใช่แล้วนาย
อันนี้ตัวสอง อันนี้ตัวสอง ผมเป็นพระเอกจริงๆผมเป็นพระเอก
จริงๆไม่ยากนะเรื่องนี้ถามโปรดิวเซอร์
ไม่ยาก
<laughs> กับผู้กำกับก็รู้
<laughs> อยากเป็นแต่ว่าต้องยอมเขาเพราะเรื่องนี้เขาตั้งใจมากแล้วก็ผมไม่เคยเห็นนายณภัทรตลกแบบนี้มาก่อน
ฮะ นี่ไง
คือสนิทกันนะขับรถเล่นกันแต่ว่าไม่เคยเห็นนายณภัทรแบบมารับบทแบบนี้รู้สึกว่าสนุกมากแล้วก็เป็นการทำงานที่แบบ enjoy สุดๆครับ
นายฮะที่คุณโอ๊ตเขาบอกว่าเขาจะเป็นพระเอกนี่ยังไงบ้างนายช่วยเล่าหน่อย
ครับ บอกเขาไปนายเอาความจริงเว้ย ติดตรงไหนเอาจริงๆนะติดตรงไหนดูสภาพการยืนวันนี้ก็ติดหลายตรงละ ยืนและคนเยอะแยะมีความสูงไม่ไล่เลยเอากูมายืนข้างนายณภัทรเหมือนจอมปลวก เอาจริงคนบ้าอะไรแต่งตัวเป็นขนมใส่ไส้เว้ย
ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ยปวดหัวเว้ยเฮ้ยนายมีอะไรคุยเว้ย
เดี๋ยวรอดูซีนสุดท้ายของเรา
เอาโอ้โห
เราใส่ชุดคู่
นี่
มีชุดคู่
เอางี้นะพี่นุ้ยผมทั้งชีวิตนะผมเล่นหนังมาหลายเรื่องมากอันนี้เป็นเรื่องแรกที่ซีนสุดท้าย
เดี๋ยวเวลาจะเรียกมึงเรียกดีเจด้วยนะกูก็หันอยู่นี่เนี่ย
<laughs> ขอโทษขอโทษขอโทษพี่นุ้ย
มีสองนุ้ย
กูก็รออยู่เนี่ย
ขอโทษ
มึงจะคุยกับ
มีสองนุ้ย
โอ้โหแล้วกว่าจะเรียกครบพี่ดีเจนุ้ยครับ
กูเหรอ
ฮะ
ผมนี่จับมือกันสองคนแล้วผมบอกว่าจับงี้เลยนาย พี่ขออย่างเดียวนะอย่าชวนกูซื้อรถอีก เห็นไหมว่าเงินทองมันหายากขนาดไหน เขาต้องเอากูกับมึงมาใส่ชุดแบบนี้แล้วเนี่ยมึงรู้จัก digital footprint ไหม มันอยู่ไปอีกทั้งชีวิต
ซึ่งที่พูดมาต้องดูใน
ภาพยนตร์มานะแมนเท่านั้นครับ
นะฮะวันนี้จะได้รับชมกันก่อนใครในรอบ Gala Premiere อย่างแน่นอน
ครับผม ครับ
สิ่งที่เขากังวลอยู่ตรงนี้รอติดตามได้เลยฮะมาอีกหนึ่งคนที่เมื่อกี้ผู้กำกับบอกแล้วว่าเขารับบทเป็นนางเอกเลยจริงๆนะฮะอาไทยเป็นไงบ้างฮะ
ครับ
นะ
เฮ้ย
ข้ามเขาไปทำไมเนี่ย
โอ้โหช็อตกันทั้งเวที
เร็วๆครับกูกำจนไม้แฉะหมดแล้วเนี่ย
ค่อยๆคุยพ่อ
แม่งเดี๋ยว
ค่อยๆคุย
กูพูดไม่ถึง3 คำอ่ะเดี๋ยวดูฐานแม่งหมดเดี๋ยวก่อน
ค่อยๆไปพ่อเดี๋ยวถึงพ่อแน่นอน
กูต้องโทษไอ้เจ้าหน้าที่คนแรกเลยอ่ะกูยืนตรงนั้นก็กูได้สัมภาษณ์ก่อนแล้วแม่งดันดันดันมาเกือบจะล่วงเวทีอยู่แล้วกูเนี่ย อาจ๊ะจ๊ะจ๊ะ
จะฮะ
ค่ะ
ผู้กำกับบอกเองว่าคุณคือนางเอก
เออ
เป็นไงบ้างนี่คือนางเอกนี่ถือเป็นเรื่องแรกไหม
เรื่องแรกเลยค่ะแล้วก็เป็นอะไรที่แบบว่าเออจริงๆแล้วตอนแรกที่เราอ่านบทเนี่ยเราก็เอ๊ะใช่เราหรือเปล่าว่าเพราะว่าจริงๆในเรื่องเนี่ยมีเรามีแม่ตั๊กแล้วก็มีน้อง มีน้องด้วยเราก็เลยเอ้ยเราหรือเปล่าว่าหรือว่าแม่ตั๊กว่าเพราะว่าดูแม่ตั๊กแบบอาจจะเป็นพระเอกนางเอกคู่กับพี่นุ้ยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอ่ะแต่พอมาเล่นจริงๆแล้วเราแบบได้สัมผัสได้ใกล้ชิดกับพี่นายด้วยเราก็เลยรู้ตัวว่าอ๋อสงสัยใช่แน่ๆคงใช่แน่ๆแล้วล่ะ
ตอนที่เขาติดต่อมาเขาไม่ได้บอกอะไรเลยเหรอฮะ
บอกนิดหน่อยค่ะตอนแรกเขาบอกว่าเราเป็นนางเอกแต่เราไม่เชื่อเรามีความรู้สึกว่าเอ้ยถ้าเป็นนางเอกแล้วเป็นเล่นตลกเราจะทำได้หรือเปล่าเพราะเราปกติเราสวยด้วยไง
เอ้ยเนี่ยแต่พอเล่นแล้วเป็นไงเราคือ พอเล่นปุ๊บเราคือ
ตลก
นางเอก
นางเอก
นางเอกสิ
ค่ะ
โอ้โหเมื่อกี้ยืนอยู่ข้างหลังนะไอ้จ้าจับมือผมบอกพี่เราเดินออกไปคนจะกรี๊ดแบบนี้ไหมอะ
เอากรี๊ดให้จ้านงผณีหน่อยฮะ
นี่ อันนี้บังคับกรี๊ดหรือเปล่าคะเนี่ย
ใช่ฮะ
โอ้โห
ให้ขอขนาดนี้จะมาเหรอฮะ
พอจัง
กรี๊ดให้จ้านงผณีหน่อยฮะ มีแรงเชียร์อยู่
ค่อยยังช่วยหน่อยเริ่มร้อนแล้วตอนนี้
เป็นไงบ้างบทนางเอกบทนี้
ก็
ยากง่ายขนาดไหนฮะ
จริงๆอ่ะมันคล้ายๆตัวเราเลยนะคะมีความแบบว่าทะเลนทะเลนนิดนึงแล้วก็มีความห้าวๆด้วยแต่ที่จะมีความแบบยากนิดนึงคือทำอะไรเพื่อผู้ชาย เพราะว่าเราต้องเอาเงินน่ะไปให้ผู้ชายเพราะชีวิตจริงเราอ่ะ เราเป็นคนไม่ให้ผู้ชาย
เหรอ
มีแต่ไหม
อะไรคะ
มีแต่ไหมครับ
ไม่ต้องพูด
มองอย่างชั้นหนึ่งมายังรู้ว่ามึงโกหกเลย
เพราะจังเลยเมื่อไหร่จะไปอาไทยเนี่ย
เอาเราก่อนแล้วยังไงต่อ
ก็เรื่องนี้นะคะหลักๆแล้วจ้าก็เป็นคนที่แบบว่าตลกตลกฮาฮาแล้วก็มีความแมนๆอยู่ในตัวด้วยแล้วก็ทำเพื่อผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาชีพให้ผู้ชายอาชีพที่ผู้ชายทำไม่ได้เราก็ไปทำเองและเอาเงินมาให้ผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย
นี่ไงทำไมแฟนๆต้องมาดูจ๊ะนงผณีในเรื่องนี้เพราะอะไร
ก็เอาจริงๆแล้วไม่เคยแสดงหนังที่เป็นแบบว่าเป็นนางเอกเลยนะคะแล้วก็เป็นอะไรที่มีความตอนแรกไม่มั่นใจแต่พอมาเล่นแล้วมีความรู้สึกว่ามันคือมีความตัวตนเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อยากให้ทุกคนนะคะมาให้กำลังใจเราด้วยมาเห็นแบบว่าอีกบทบาทหนึ่งซึ่งไม่ได้เห็นกันง่ายๆเลยสำหรับแบบจะเล่นละครหรือว่าเล่นหนังไม่ได้ง่ายเลยนะคะก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ
เป็นกำลังใจให้จ๊ะนงผณีด้วยฮะถึงคิวแล้วครับพ่อถึงคิวพ่อแล้วฮะ เนี่ยพอถึงคิวพ่อพ่อก็ไม่สนใจกูเนี่ย
เขาเรียกยังเอาแล้วข้ามมันไทยทำไมอ่ะ
ก็เอาพ่อก่อน
ไม่ได้
เห็นพ่อรออยู่
ไม่เป็นไรพี่รอได้
เดี๋ยวทานหมดนะเดี๋ยวทานหมดนะ
เอาไทยก่อนเอาไทยก่อน
อาไทยก่อน
คือ สัมภาษณ์เวลามาแถลงข่าวเนี่ยเปิดตัวหนังเนี่ยก็จะยืนเรียงอย่างเงี้ยมันปกติ
ฮะยังไงดีครับพ่อ
อย่างหนังเรื่องนี้มันเป็นตลก เขาเรียก action comedy เพราะฉะนั้นเราต้องมี action เข้าไปผสมด้วย
อุ้ยยังไงดีฮะ
เดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์อาไทย เดี๋ยวตีลังกามาแล้วก็จะไม่จบ
โอ้
ว้ายแล้วเขาตีลังกาได้ด้วยไง
โอ้โหลังกานี่ตีลังกาบ่อยไหม
โอ้โหก่อน6 โมงก็ตี
ตีลังกา
ตี 5
ไปตีให้ดู ตีมางี้ตีมางี้แล้วก็ถามว่ารับบทเป็นอะไร
ไทย
ไม่จ่อไม่จ่อ
ไทยระวังเป้าขาดนะมึงอยู่อีกนานนะ เรื่องใหญ่เลยนะ
เอาแล้วเป็นเรื่องนะสื่อมวลชนนะหยิบกล้องขึ้นมาฮะ
1 2 3ไป
ไป
แสดงเป็นอะไรครับเรา
ในเรื่องนี้รับบทเป็นเฉินครับเป็นเพื่อนมานะครับ
เพื่อนมานะเลยใช่ไหมครับ
ในเรื่องไม่เหนื่อยตรงนี้เหนื่อยกว่าอีก
โอ้โหตรงนี้เหนื่อยกว่าเหนื่อยกว่าในเรื่องพี่
ไอ้ตีไปตี
เดียว
โอ้โหทำไงเฮ้ย
ยังไงให้
ยากไหมฮะบทที่เล่น
นี่ถ้าไม่ติดว่ามีผู้หญิงนี่ผมไม่ตีนะเนี่ย ผมตีโชว์ผู้หญิง
โอ้โหตีอย่างนี้มึงไปเล่นไวเป้งไป โอ้โหแม่งบู๊ดุเดือด
อย่าบอกนะว่าคุณจะสู้กับอาไทยอ๋อ
ไม่สู้ครับไม่สู้ไม่สู้ไม่สู้
ตกใจนึกว่าอยากสู้
โอ้ พอ40แล้วอะไรหายากนะ
อาไทย
ไม่ได้ให้ตีแล้ว หวา
พอหวาไปหมดแล้วพ่อ
พี่นุ้ยเล่นเป็นณนง
ฮะ
คืออยู่ในร้านอาหารอะไรเงี้ยก็คอยช่วยเหลือเขาส่วนพี่จ๊ะนี่เขาเป็นน้องสาวพี่ที่ก็ขายอาหารตามสั่งสมัยก่อนอดีตเคยเป็นดารา
ฮะ อ่า
อะไรอย่างเงี้ยเป็นดาราก็คือไม่ได้โด่งดังอะไรมากมายแต่ไอเนี้ยคิดว่าตัวเองเนี่ยโด่งดังเหลือเกินไม่มีใครรู้จักหรอกมีแฟนคลับอยู่คนเดียว
ฮะ
เหมือนเวลาพี่นั่งไลฟ์สดอะ
จำกัดคนดู
ใช่
ฮะ
เหมือนจะหลงตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มันก็มีความสุขดี
ครับ
นะครับ
เรื่องนี้แม่ตั๊กมาด้วย
ครับ
จ๊ะกังวลเพราะว่าเอ้ยแม่ตั๊กมากังวลว่าตำแหน่งของนางเอกเนี่ยมันจะไม่ใช่จ๊ะ ยังไงฮะพ่อต้องเล่าเรื่องนี้
จ้าเขานั่นแหละเขาเป็นนางเอกเลย
อ่า
นะครับแล้วก็ส่วนพี่ตั๊กนี่เขาก็เรียกว่าเป็นตัวเด่นอีกตัวนึงนะในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเป็นผู้ใหญ่ที่ ก็แสดงก็พอใช้ได้นะเท่าที่ดูมาก็พอใช้ได้
ฮะ
แต่ต้องฝึกกันอีกเยอะ
ต้องปรับปรุง
เขาบู๊กันด้วยนะในเรื่องอะ
หรอ เหรอฮะ
เวลาลงไม้ลงมือเนี่ยเปรี้ย
ของเรานี่ใช้มุมกล้องนะปัดซบ
เฮ้ย
อย่างนี้เนี่ยของเขาจะตบไงนะ
โอ้ยโอ้โห
เขาจะเล่นจริงจริง
อ๋อ
ตบเป็ด
อ๋อ
อ๋อ
อันนี้คือตบเป็ด
เออ
แล้วชอบที่กัดฟันร้อนด้วยเมื่อกี้ของเขายังไงนะ
กัดล้อเลยรู้น้ำหนักมือมึงอยู่ ก็ประมาณนี้นะครับของพี่นุ้ย
พี่นุ้ยก่อนจะจบผมฝากอะไรอย่าง
เรื่องอะไรวะ
บอกเขาเร่งแอร์ผมนิดนึงได้ไหม
ไปทำอะไรมาเหนื่อยเนี่ย
โอ้โหนี่จะตายอยู่แล้วเนี่ย
ก็แค่ยืนสัมภาษณ์ดูเหงื่อออกทำไมวะ
กลับมาที่อาไทยอีกครั้งหนึ่ง
ว้า
โอ้ยพอแล้วมั้งพี่
เอาอาไทยหน่อยอาไทยหน่อยเมื่อกี้คืออาไทยต้องบอกว่าท่านในวงการเขาคือคลังมุกเก็บมุกตลกในวงการตลกไว้ทั้งหมด <laughs> จะเป็นลม
จะเป็นน้องจะเป็นลม อะไรหน้าซีดแล้วมึง
พี่ก็น่าจะถามเกี่ยวกับมุกก่อนผมจะได้ไม่ต้องตีลังกา พี่ก็ถามมุกเลยสิพี่
ไม่ใช่ให้ตัวเอง
เหนื่อยไหม
โอ้โหยังจะถามอีกเหรอ
อาไทยเขาเก่งอาไทยเขาเก่งไม่ว่าจะเป็นมุกลอยหรือว่ามุกตับหรืออะไรอย่างเงี้ยได้หมด
โชว์หน่อยได้ไหมครับพ่อโชว์คู่กันหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยอย่างภาษาไทยบอกผมภาษาอังกฤษ
แฮ่
นะ accent เพิ่มหน่อย accent ผม
แฮ่
ช้าๆลากๆนี่มีฝรั่งมานั่งดูอยู่นะ
Hello
ใครโทรหา
สวัสดี
ผม ลากเสียง ผม เอาน้ำข้าวไหม จับตรงไหนตอบตรงนั้น
ครับ
ผม
แห่
หัว
Head
หู
Ear
จมูก
Nose
ตา
Eye
คิ้ว
Eyebrow
อะไรไอบาวอะไร
ไอ้เบาไอ้เบา
ถูกแล้ว
อ๋อเหรอ
ครับพี่
ไอ้เบาไอ้
อ๋อ พี่ขอโทษ
ใจเย็นใจเย็นพี่อีกทีนึงอีกทีนึง
ถูกแล้วพี่ถูกแล้ว
ถูกแล้วถูกแล้วพี่
สมัยก่อนแค่แม่งบาวอย่างเดียว
โอ้ยมันรีบนี่
ไอเวนเสือมีไอบาว
พี่ยอดบอกตัวกูไม่ค่อยคล่อง แต่ผู้บริหารต่างชาติขำอยู่พ่อได้อยู่
ได้ โชว์เลยผม
Hair
หัว
Head หู Ear
จมูก
Nose
ตาคิ้ว
Eye Eyebrow
ปาก
Mouth
แขน
Arm
มือ
Hand
นี่
หำ
แป๊ะ
อันนี้เป็นเกล็ดเล็กเกล็ดน้อย
เฮ้ยวิวเอ็ม
โอ้ตายแล้วฮากันแบบว่าโอ้โหเป็นไงครับคุณแถวหน้าสองแถวหน้า
เอาเป็นตับๆเลยไหม
ขอดูหน่อยครับพ่อ
ในหนังไม่มีแต่นี่แถมให้
ขอดูหน่อย
เอาไปเลยไอ้กัดภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษโอ้สบายเลยพวกผมเนี่ยเรียนจบสูงมากม .1 ผมจบร้องม.2
เป็น
นี่เวียดนามม.3 อิตาลีม.4 เคนยา
แล้วม.5
เข็นผัก ช่วยแม่อยู่ประคอง
อ๋อ
ไม่นึกไม่ถึงเลยต้องตามมาแห่กันถึงที่นี่
เรียนสูง
แล้วคิดดูนะอยู่ใน
เรียนสูงเหรอ
ครับผม
กองแบบนี้ทั้งวันกูจะบ้า
ท่องให้เป็นศัพท์ที่
เป็นศัพท์เหรอครับ
วันหนึ่งถึงทูยูท่านหวัดสวิตซิปนั่งยังหนุ่มลุงห้องรองยาวเขาไว้กาไอฟากาไฟตายไปทุย
เฮ้ย
เอาใหม่เลยเทคสอง
เทคสองพี่เอาเลย
หนูดีกว่าหนูดีกว่า
เอาคนละอันกัน
เด็กรุ่นใหม่ต้องท่องได้ สลับสลับสลับ
อย่างแมว
Cat
แมท
เสือ
เสื้อเรือ
Coat Boat
ข้างคาวแรด
Bat หนู
คนนี่แผนที่แคป
Man Map ปู
พริกทู
หมู Teeth
ฟิต
ปลา Hat
หมวก ม้า
Horse
ฮอต
หม้อ
ด็อกเตอร์
เกาะหมอ
ไก่
Cock
dog
หมา
งู
Snake
egg
ไข่
eye
ตา
pen
ปากกาหนังสือ
book มือ
Hand
โอ้
สุดยอด
นี่ประมาณนี้
รุ่นใหม่ๆเขาจะเป็นอย่างนี้
ฮะอย่างผม ไม่ นึกว่าจะได้พี่ยอด
หนุย
โอ้พี่ยอดพี่แหม
โปรดิวเซอร์
อ๋อ
ตลกเลย โปรดิวเซอร์ อย่างแอร์
แอร์
เร่งเร่งได้ไหม
เร่งหน่อย
โอ้ไม่ไหว
ยืน มายืนหอบยืนหิ้วอยู่เนี่ย
เอามาถึงสองคนสุดท้ายกัสและออมเล็ตบ้างร่วมงานกับพี่ๆเป็นยังไงบ้าง
ครับ โอ้โหสนุกสนานมากเลยครับร่วมงานกับพี่ๆทุกคนน่ารักบรรยากาศในกองเห็นอย่างนี้ยังไงในกองเป็นอย่างนั้นและยิ่งกว่านั้นเลยครับผม สนุกมากใช่ไหมเวลาเราเข้าฉากร่วมกันหลายๆคนนะน้องออมด้วยแล้วก็เป็นเรื่องแรกของน้องออมด้วยเหมือนกันนะครับผม
ตีกลองเก่งตีกลองเก่งตีกลองเก่ง
ยังไงครับพ่อ
กองครับผม
แล้วไงฮะ จะจบมีอะไรหรือเปล่า
จะบอกน้องตีกลองเก่งแค่นั้น
อ๋อ คาดหวังนึกว่าพ่อจะมีอะไรอีก
ความสามารถเขาตีทุกวัน
เนี่ย
ยังไงฮะ
ก่อน6 โมงเขาก็ตี
ตีกอง
อะไรตี 5
ได้ พอเดียวกับตีลังกาเลย
เอาบอกพี่เข้าไปเลย
ก็ เรื่องนี้เรื่องแรกนะคะก็รู้สึกแบบว้าวมากๆเลยค่ะคือพี่นักแสดงทุกๆคนนี่คือแบบ ตลกค่ะ
ฮะ
คือวันๆนี่คือขำกันทั้งวันค่ะแล้วก็แบบ
เชื่อแล้วเชื่อ ฮะ
ค่ะแล้วก็แบบจริงๆการที่หนูได้มาทำอะไรแบบนี้นะคะก็รู้สึกเป็น big step มากเพราะว่าหนูเป็นมือกลองแล้วแบบรู้สึกนี่เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆค่ะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาสหนูนะคะก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนเลย
ครับ
ครับ เก่งมากเลย
ยังไงฮะยังไงฮะ
ไม่แต่ยังมือกลองนี้มันต้องแบบว่าถ้าไม่มีกลองเงี้ยเราใช้ปากทำแบบ beatbox อะไรได้ไหม
อุ้ยนี่ไง อุ้ยเอาแล้ว นี่
สองเสียงใช่ไหมเพิ่ม
หายใจไม่ออก
ฮะ ของเราใส่อะไรเข้าไปหน่อยใส่สนง snare อะไรเข้าไป
เออ
snare
หรือ hi-hat
เสียงยังไงพี่
ออมเล็ตเหมือนเดิม
อะไรประมาณนี้
ฮะ
ไปใกล้ๆน้อง
หนึ่งสองสาม
ใกล้ๆ ของเราใส่แบบเสียงลอยๆเข้าไปเหมือนเอโค
พี่นุ้ย
นะ
ไม่เอาลูกนี้ได้ไหมกอง
ทำไมครับ
เปลี่ยนเป็นคีย์บอร์ดดีกว่า กองเน่าแล้ว
เก่งเก่งน้องออมเล็ตฝากมาด้วยครับ
โอเคนี่แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะความฮาจะเกิดขึ้นในภาพยนตร์อย่างแน่นอนนะวันนี้ได้รับชมกันก่อนใครนะ8 สิงหาคม8 สิงหาคมนี้นะฮะในโรงในเครือเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์นะฮะทั่วประเทศเลยนะครับและทุกท่านนะขอเสียงปรบมือให้กับทุกคนบนเวทีอีกครั้งครับ